ด้วยคุณค่า บารมี ที่ท่านสร้าง ตามแบบอย่างพระพี่นางทรงวางฐาน เกิดประโยชน์มากมายทุกสายงาน ล้วนบันดาลความช่วยเหลือเพื่อมวลชน ยามเป็นบุตร เชื่อฟัง คำสั่งสอน เอื้ออาทร น้องพี่ มีเหตุผล เป็นภรรยาที่ดียิ่ง มิ่งมงคล คือกุศล ที่เสริมบุญ คุณสุมนา ด้วยความซาบซึ้งในพระจริยวัตรอันงดงามของสมเด็จพระเจ้าพี่นางเธอ เจ้าฟ้ากัลยาณิวัฒนา กรมหลวงนราธิวาสราชนครินทร์ที่ทรงมีต่อราษฎร คุณสุมนาอภินรเศรษฐ์คหบดีนักธุรกิจหญิง ผู้เปี่ยมด้วยคุณธรรม ตลอดจนครอบครัวและญาติพี่น้องของท่าน ซึ่งเคยมีโอกาสรับใช้ ใต้เบื้องพระยุคลบาท มีความตั้งใจอย่างแรงกล้าที่จะทำความดี สานต่อพระปณิธานของพระองค์ จึงได้อุทิศตนเพื่อทำประโยชน์ให้กับสังคมและประเทศชาติมาอย่างต่อเนื่อง ในรอบปีพุทธศักราช 2555 นี้ ท่านได้ปฏิบัติกิจกรรมเพื่อสังคมอย่างมากมาย วันที่ 14 สิงหาคม เวลา 9 นาฬิกา สมเด็จพระเทพรัตนราชสุดา สยามบรมราชกุมารี ทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อม เสด็จพระราชดำเนิน ทรงประกอบพิธีเปิดอาคารราชนครินทร์ ศูนย์ความเป็นเลิศด้านโรคเขตร้อน แห่งเอเชีย ณ คณะเวชศาสตร์เขตร้อน มหาวิทยาลัยมหิดล โดยมีนางสุมนาอภินรเศรษฐ์ ประธานฝ่ายหารายได้ และที่ปรึกษามูลนิธิ โรงพยาบาลเวชศาสตร์เขตร้อน ในพระอุปถัมภ์ ร่วมกับรองศาสตราจารย์ นายแพทย์ประตาบสิงหศิวานนท์ คณบดีคณะเวชศาสตร์เขตร้อน ประธานโครงการก่อสร้างอาคารราชนครินทร์ ข้าราชการมหาวิทยาลัยมหิดล ตลอดจนครอบครัวอภินรเศรษฐ์และครอบครัวสิงหศิวานนท์ร่วมรับเสด็จ วันที่ 6 พฤษภาคม คุณสุมนาอภินรเศรษฐ์และรองศาสตราจารย์นายแพทย์ประตาบสิงหศิวานนท์เป็นตัวแทนรับมอบเงินบริจาคจากท่านผู้หญิงทัศนาวลัยสอนสงคราม พระธิดาในสมเด็จพระเจ้าพี่นางเธอเจ้าฟ้ากัลยาณิวัฒนา กรมหลวงนราธิวาสราชนครินทร์จำนวน 43 ล้านบาทสำหรับสร้างห้องปฏิบัติการ BSL 3 ในอาคารราชนครินทร์เพื่อใช้สำหรับทดลองงานวิจัยเกี่ยวกับการรักษาผู้ป่วยโดยเป็นห้องปฏิบัติการที่ได้มาตรฐานสากล ณ พระตำหนักเลอดิส กรุงเทพมหานคร วันที่ 11 กุมภาพันธ์ คุณสุมนาอภินรเศรษฐ์ เป็นประธานในงานบำเพ็ญบุญและทอดผ้าป่าสามัคคีเพื่อกองทุนภัตตาหารเพลภิกษุนิสิตนักศึกษา มหาวิทยาลัยมหาจุฬาลงกรณราชวิทยาลัย ถวายเป็นพระราชกุศล แด่สมเด็จพระเจ้าพี่นางเธอเจ้าฟ้ากัลยาณิวัฒนา กรมหลวงนราธิวาสราชนครินทร์ ณ วัดท่านา จังหวัดตาก วันที่ 9 กุมภาพันธ์ คุณสุมนาอภินรเศรษฐ์และคณะเข้าอวยพรและมอบกระเช้าสุขภาพแด่ท่านผู้หญิงทัศนาวลัยสอนสงครามและคุณสินทูสอนสงครามเนื่องในโอกาสขึ้นปีใหม่ณ บ้านพักถนนปฏิพัฒน์กรุงเทพมหานคร วันที่ 16 ตุลาคม คุณสุมนาอภินรเศรษฐ์เป็นประธานในพิธีสวดบูชาสรรเสริญพระแม่ศรีมหาอุมาเทวีที่วัดคีตาอาสมได้รับเกียรติจากพณท่านอนินทร์วัฒวาเอกอัครราชทูตอินเดียประจำประเทศไทยและที่ปรึกษาเอกอัครราชทูตพร้อมด้วยคุณราชตีสิงหศิวานนท์คุณปัทมาวดีสิงหศิวานนท์คุณพัชรามาดล คุณปุษปาสิงหศิวานนท์และคุณจิรสุดาสุนทรวานร่วมงานนวราตรี 2555 โดยมีคณะกรรมการจัดงานให้การต้อนรับ 17 มกราคม คุณสุมนาอภินรเศรษฐ์เป็นประธานจัดงานสานสัมพันธ์วันครูเขตสวนหลวงพร้อมทั้งมอบของที่ระลึกเพื่อเป็นการสร้างขวัญและกำลังใจให้คณะครูเป็นประจำทุกปี 2 มกราคม พุทธศักราช 2556 เนื่องในโอกาสครบรอบ 5 ปี วันเสด็จสู่สวรรคาลัย สมเด็จพระเจ้าพี่นางเธอ เจ้าฟ้ากัลยาณิวัฒนา กรมหลวงนราธิวาสราชนครินทร์ คณะกรรมการวัดป่าสิริวัฒนวิสุทธิ์ ในสมเด็จพระเจ้าพี่นางเธอ เจ้าฟ้ากัลยาณิวัฒนา กรมหลวงนราธิวาสราชนครินทร์ จัดพิธีบำเพ็ญบุญ และทอดผ้าป่ามหากุศล เพื่อสมทบทุนสร้างพุทธสถาน ประสูติ ตรัสรู้ ปรินิพพานจำลอง โดยมีผู้ว่าราชการจังหวัดนครสวรรค์ นายชัยโรจน์มีแดง ร่วมจัดงาน 7 มกราคม พุทธศักราช 2556 ผู้อำนวยการเขตสวนหลวง ผู้ช่วยผู้อำนวยการเขตสวนหลวง พร้อมทั้งสมาชิกสภาเขตสวนหลวง นำข้าราชการเขต และข้าราชการครูเข้าเยี่ยมคารวะคุณสุมนาอภินรเศรษฐ์ 8 มกราคม พุทธศักราช 2556 คณะเวชศาสตร์เขตร้อน มหาวิทยาลัยมหิดล เข้ามอบกระเช้าผลไม้ แด่คุณสุมนาอภินรเศรษฐ์
พราวแพรวอันดวงแก้วแวววาม สดสีงามหลายหลากมากน้ำ นิยม นิลการมุกดาบุษราคำคม น่าชม ว่างามเหมาะสมดี เพชร น้ำหนึ่ง งามซึ้ง พึงเป็นยอดมณี ผ่องแผ้วสดสี เพชรดี มีหนึ่งในร้อยดวง ความดีคนเรานี่ดีได้ ดีน้ำใจ ที่ให้แก่คน ทั้งปวง อ รู้แต่ให้ไปไม่หวง เจ็บสวงหน่วงใจให้รู้ทน รู้ กลืนกล้ำ เลิศล้ำความเป็นยอดคน ชื่นชอบตอบคน ร้อยคน มีหนึ่งเท่านั้นเอ่ย ความดี คนเรานี่ดีได้ ดีน้ำใจ ที่ให้แก่คน ทั้งปวง อภัย รู้แต่ให้ไปไม่หวง เจ็บสู้